พบกันอีกแล้วนะคะกับ Property Tour อี พี นี้ค่ะ เพื่อนๆ คนไหนที่กำลังมองหา Luxury Pool Villa สำหรับการลงทุนในพื้นที่พัทยาห้ามพลาด อี พี นี้ค่ะ เพราะว่าการจะบอกว่ามันตอบโจทย์แล้วมันก็ถือว่าเป็นหนึ่ง Pool Villa ที่คุ้มค่ามากๆค่ะ เพราะฉะนั้นห้ามพลาดเดี๋ยวการจะพาไปชมค่ะ วันนี้การพาเพื่อนๆมาชมบ้าน Luxury Pool Villa นะคะ หรือว่ามีชื่อเรียกว่า Baan Paradise ค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งหลังค่ะที่ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ เพราะว่าตัวบ้านเองนะคะ ถือว่าเป็น sizing ที่ใหญ่มากค่ะ มากับที่ดินนะคะ ขนาด หนึ่งร้อยเก้าสิบ ตารางวา เกือบครึ่งไร่กันเลยทีเดียวค่ะ แล้วตัวบ้านนะคะกว้างถึง ห้าร้อยห้าสิบ ตารางเมตรปลูกสร้างค่ะ ห้า นอน เจ็ด น้ำนะคะ หนึ่ง ห้อง maid ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่กำลังมองหาบ้านที่ตอบโจทย์เรื่องของความคุ้มค่าหลังนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ โดยความรู้สึกแรกนะคะที่การเดินเข้ามาเมื่อเปิดประตูเข้ามาก็รู้สึกได้ถึงความกว้างค่ะ ที่นี่นะคะให้ความรู้สึกโปร่งโล่งนะคะ ทั้งซ้ายและขวานะคะจะเป็นกระจกรอบตัวค่ะ แล้วก็จะมีวิวสระนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจากโถง living นะคะ dining แล้วก็ครัวเนี่ยนะคะ จะเห็นสระว่ายน้ำในโซนของสระว่ายน้ำนะคะ แบบเต็มๆค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะใครที่อยากได้ความรู้สึกแบบ resort life นะคะ ที่นี่ก็ตอบโจทย์ค่ะ เพราะว่าเราจะรู้สึกเหมือนกับว่าเราได้พักผ่อนนะคะ ได้อยู่ในพื้นที่นะคะที่เหมือนกับว่าเออเรามาเที่ยวนะคะ ถ้าเกิดใครก็ตามที่อยากได้บ้านสไตล์รีสอร์ทนะคะ แต่ว่ายังชอบความ modern นะคะ ความสบายนะคะ ที่นี่กันถือว่าดีไซน์เนี่ยทำมาตอบโจทย์มากๆค่ะ เพราะว่าโดยการออกแบบนะคะเป็นลักษณะ Open Plan ค่ะ ก็หมายความว่าตั้งแต่โถงรับแขกหน้าบ้านนะคะ พื้นที่ทานข้าวรวมถึงครัวนะคะ ก็จะมองเห็นกันหมด แล้วก็เป็นพื้นที่ที่ต่อเนื่องกันหมด ต่อเนื่องยาวไปถึงพื้นที่ของสระว่ายน้ำด้านนอกนะคะ แล้วก็ระเบียงบ้านก็จะมีศาลานะคะ เอาไว้ให้นั่งเล่นพักผ่อน จากจุดที่การยืนอยู่นี้นะคะ การจะสามารถเปิดมุมมองเห็นได้ทั้ง dining living เอ่อศาลานอกบ้าน แล้วก็พื้นที่สระว่ายน้ำด้วยค่ะ พูดกันถึงเรื่องคุณภาพของวัสดุนะคะ เฉพาะโต๊ะทานข้าวโต๊ะนี้นะคะ ในพื้นที่ dining เนี่ยเป็นไม้จริงนะคะทั้งต้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะทางดีไซเนอร์คิดมาอย่างดีนะคะ ในเรื่องของการใช้วัสดุค่ะ ไม่ว่าจะเป็น chandelier นำเข้านะคะ แล้วก็การใช้วัสดุทุกอย่างที่นี่นะคะ ถือว่าเป็นคุณภาพเกรด top ค่ะ ตัวกันเองนะคะก็เป็นอีกหนึ่งคนค่ะที่ชื่นชอบการตกแต่ง interior สไตล์นี้นะคะ ก็คือว่ามันมีความรู้สึกอบอุ่นค่ะ เพราะว่าใช้วัสดุที่เป็นไม้จริงนะคะ มีวัสดุที่เป็นหินนะคะ แล้วก็หินอ่อน วัสดุจริงเหล่านี้นะคะ จะทำให้ความรู้สึกหนึ่งมีความหรูหราค่ะ แล้วก็คุ้มค่าในเรื่องของราคานะคะ ด้านนี้เนี่ย dining ชุดนี้นะคะ ต่อเนื่องไปกับ kitchen ค่ะ ในส่วนของ kitchen นะคะ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ค่ะ ก็จะมีเคาน์เตอร์นะคะสำหรับฝรั่งเนี่ยเขาก็จะเรียกว่า breakfast counter ค่ะ สามารถที่จะมานั่งทานข้าวเช้านะคะ ใครก็ตามนะคะที่ทำกับข้าวเสร็จแล้วนะคะ ชอบทำกับข้าวก็สามารถนั่งทานข้าวตรงนี้ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นเคาน์เตอร์สำหรับเสิร์ฟอาหารนะคะ อย่างวันนี้นะคะก็มีขนมมีของว่างนะคะสำหรับไว้นั่งทานเล่นได้ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครนะคะเป็นสายไวน์นะคะ ก็สามารถจิบไวน์ชิลๆนะคะ มายืนจิบไวน์ที่เคาน์เตอร์นี้ได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่เป็นสาย entertain นะคะ ชอบรับแขกชอบปาร์ตี้แบบกันนะคะ รับรองว่าจะต้องถูกใจครัวตรงนี้แน่นอนค่ะ เพราะว่าเขาคิดมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจิบไวน์นะคะ หรือว่านั่งทาน snack นะคะ ตอนบ่ายกับเพื่อนๆนะคะสำหรับ hosting party ต่างๆนะคะ ครัวนี้ก็ตอบโจทย์ค่ะ ที่สำคัญนะคะ ครัวนี้ให้มาครบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เย็นนะคะ ขนาด side by side ค่ะ แล้วก็มีเครื่องล้างจานนะคะ ถ้าเกิดว่ามาตรฐานยุโรปนะคะ ก็จะต้องมีเครื่องล้างจานมาให้ค่ะ มีทั้ง built-in นะคะ เตาอบแล้วก็ไมโครเวฟค่ะ พร้อมเสิร์ฟนะคะ ไม่ว่าจะเป็น sink ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น sink ทั้งน้ำร้อนน้ำเย็นนะคะ อุปกรณ์เหล่านี้นะคะ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานโดย Smeg ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครก็ตามค่ะที่อยากได้คุณภาพครัวดีๆนะคะ พร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้กันเชื่อว่าจะต้องถูกใจแล้วก็ตกหลุมรักบ้านหลังนี้เหมือนกันค่ะ สำหรับใครที่ห่วงเรื่องพื้นที่จัดเก็บนะคะ บ้านหลังนี้ให้ตู้ built-in มานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้ display นะคะ ตู้โชว์ก็คือตู้แก้วหรือว่าจะเก็บเครื่องจานชามต่างๆ ตู้ครัวนะคะที่มีขนาด oversize นะคะ จัดเก็บได้เต็มแน่นอนค่ะ ถัดจากพื้นที่ครัวมานะคะ เราก็จะมาเจอโถงระเบียงค่ะ corridor ตรงนี้นะคะจะนำคุณไปสู่พื้นที่ในส่วนของส่วนตัวก็คือว่าจะเริ่มต้นนะคะ เรือนใหญ่จะมีห้องนอน สาม ห้องค่ะ เดี๋ยวกันจะพาไปดูห้องนอนห้องแรกกันค่ะ บ้านหลังนี้มาที่ขนาดไซส์ ห้า นอน เจ็ด น้ำนะคะ โดยตัวบ้านหลังแรกนะคะ จะเป็นอาคารหลักค่ะ มีขนาด สาม ห้องนอนนะคะ ห้องที่กันยืนอยู่นี้ก็คือห้องนอน master ค่ะ ห้องนอน master นะคะ มากับโถงสูงถึง สามจุดห้า เมตรนะคะ เพราะว่าความรู้สึกของโถงที่ให้มาสูงขนาดนี้เนี่ย ดีไซเนอร์เขาคิดมาแล้วนะคะ ว่าจะให้ความรู้สึกโอ่อ่าแล้วก็อยู่สบายค่ะ คนที่เป็นชาวต่างชาติส่วนใหญ่นะคะ ก็จะหลงรักในความสูงของฝ้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางดีไซเนอร์ก็เลยให้ความสูงฝ้าแบบโปร่งโล่งขนาดนี้ค่ะ ในพื้นที่นะคะของห้อง master เนี่ยก็จะมีพื้นที่นะคะของ built-in ตู้เสื้อผ้าแล้วก็จะมีห้องแต่งตัวนะคะ จะมีในส่วนของห้องแต่งตัว dressing room ด้านนี้นะคะก็จะมีอ่างล้างหน้าค่ะ เป็น his and her นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาตรฐานนะคะสำหรับขายบ้านให้ชาวต่างชาติในการเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านคงทราบดีว่าจะต้องมีอ่างล้างหน้าเป็น double basin แบบนี้นะคะ แล้วก็อุปกรณ์ห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็น four fixture four fixture คืออะไร หมายความว่าจะต้องมี shower นะคะ แล้วก็จะต้องมีอ่างอาบน้ำค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอุปกรณ์เหล่านี้นะคะสำหรับห้อง master นะคะ โครงการให้มาครบค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ ทุกชิ้นเป็นยี่ห้อ Kohler ซึ่งถือว่าเป็น top สิบ นะคะของแบรนด์ในประเทศไทย เพราะฉะนั้นเรื่องคุณภาพหายห่วงค่ะ สำหรับห้องนี้เป็นห้องนอนแขกห้องที่สองนะคะ ทุกห้องนะคะขนาดห้องถือว่าเป็นห้องที่อยู่ได้จริงไม่เล็กเลยนะคะ แล้วก็ให้โถงสูงทุกห้องนะคะ เพียงแต่ว่าห้องนี้เนี่ยนะคะจะให้ความรู้สึกค่อนข้างเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงค่ะ ทุกห้องนอนจะเป็น ensuite นะคะ ก็คือมีห้องน้ำในตัวค่ะ แบบนะคะดีไซน์ออกมาให้เป็นโทนอบอุ่นนะคะ เป็น cool tone ค่ะสำหรับห้องนี้ ดีไซน์ของทุกห้องนะคะ บ้านหลังนี้มี ห้า ห้องนอน ทุกห้องนอนมีดีไซน์ที่แตกต่างกันนะคะ เอาใจสำหรับคนที่ขี้เบื่อค่ะ ถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะ เบื่อเบื่ออยากจะเปลี่ยนอารมณ์เปลี่ยน mood ก็เปลี่ยนห้องนอนได้ค่ะ เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของบ้านหลังนี้นะคะ ก็คือมุมมองค่ะ ทุกมิตินะคะที่กันยืนอยู่ไม่ว่าจะเป็นโถงระเบียงนี้นะคะ ก็จะเปิดมุมมองค่ะ อย่างการยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นมุมสระนะคะ แล้วก็เห็นศาลาเห็นทั้งตัวบ้านค่ะ ทุกชิ้นนะคะเฟอร์นิเจอร์ที่เลือกก็แสดงถึงความใส่ใจของเจ้าของค่ะ อย่างเช่นรูปภาพรูปนี้นะคะ จะมีความรู้สึกเป็นคลื่น เป็นทะเลเป็นภูเขานะคะ บ่งบอกถึงความเป็นธรรมชาติ ความมั่นคง แล้วก็ความมั่งคั่งค่ะ สิ่งเหล่านี้เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่เจ้าของแล้วก็ดีไซเนอร์เนี่ยให้ความใส่ใจค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ การก็จะพาไปดูตั้งแต่ระเบียงตรงนี้เดินต่อเนื่องมานะคะ ก็จะพาไปอีกห้องนอนหนึ่งซึ่งเป็นห้องนอนแขกค่ะ ห้องนอนนี้เป็นอีกหนึ่งห้องเลยนะคะที่การหลงรักค่ะ เพราะว่าห้องนอนนี้เนี่ยนะคะ เป็นห้องนอนที่เป็นวิวสระค่ะ จากห้องนอนเข้ามานะคะ ก็จะเห็นวิวสระค่ะ แล้วก็เห็นวิวระเบียงเต็มๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครก็ตามนะคะที่มีความรู้สึกว่าอยากจะมาเที่ยวบ้านนะคะ หรือว่าอยากจะมีบ้านที่เป็นรีสอร์ทส่วนตัวนะคะ บ้านหลังนี้กันเชื่อว่าตอบโจทย์เรื่องนี้มากๆค่ะ เพราะว่าจุดที่กันยืนอยู่นะคะ ก็จะมองเห็นสระว่ายน้ำค่ะ และที่สำคัญนะคะ อย่างที่กันบอกเลยก็คือว่าทุกห้องนะคะให้อารมณ์ที่แตกต่างกัน อย่างห้องนี้จะแสดงถึงความสดชื่นนะคะ สดใสค่ะ จะมีเป็นสีเหลืองเป็นธีมหลักนะคะ แล้วก็เป็นสีที่กันชอบมากเลยค่ะ จากตัวบ้านหลักนะคะ เดินออกมาตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของระเบียงสระว่ายน้ำค่ะ ซึ่งสระว่ายน้ำนะคะ ก็จะเป็นขนาด สี่คูณแปด เมตร ไม่เล็กเลยนะคะ เป็นไซส์ที่สามารถว่ายได้จริงค่ะ แล้วก็เป็นสระเกลือมีจากุชชี่ให้ด้วยเรียบร้อยนะคะ จากระเบียงสระว่ายน้ำตรงนี้จะแยกมาที่เรือนหลังเล็กค่ะ ซึ่งเราเรียกว่าเป็น guest villa นะคะ จะมี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำอยู่ที่เรือนนี้ค่ะ อย่างที่เห็นนะคะก็คือว่าห้องนอนนี้เป็นธีมสีชมพูค่ะ แล้วก็จะมีเตียง queen size นะคะ ทุกห้องนอนจะเป็น ensuite นะคะ ก็คือมีห้องน้ำในตัวค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าวันนี้คุณอยากรับแขกนะคะ หรือว่าเป็นครอบครัวที่มีเด็กๆนะคะ อยากจะชวนเพื่อนๆมา pool party กันแล้วก็ก็สามารถใช้ห้องรับแขกนี้ได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ จากห้องรับแขกนี้นะคะ สามารถกระโดดลงสระได้เลยค่ะ อารมณ์รีสอร์ทนะคะ เพราะฉะนั้นเดินออกจากห้องกระโดดลงสระแบบนี้นะคะ ยังมีที่แวะพักผ่อนเป็นศาลาให้นั่งชิลค่ะ แต่สำหรับใครก็ตามนะคะที่อยากจะทำ Airbnb นะคะ ก็คือว่าสามารถแยกเรือนหลังนี้นะคะ เพื่อหารายได้ได้ค่ะ สามารถที่จะทำเป็นพูลวิลล่าได้นะคะ พอมาห้องนี้ค่ะอีกห้องหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นห้องโทนสีเขียวอบอุ่นค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะคะ สีเขียวของธรรมชาติแบบนี้แล้วก็จะต้องตกหลุมรักห้องนี้แน่นอนค่ะ ถ้ามีเด็กๆนะคะ กันเชื่อว่าน้องๆจะต้องรักห้องนี้มากๆค่ะ เพราะว่าจากห้องนี้นะคะ เขาสามารถที่จะวิ่งออกไปเล่นกับเพื่อนๆนะคะ ที่สระว่ายน้ำได้เลยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าวันนี้นะคะ อยากจะใช้สองห้องนี้นะคะ เอาไว้หารายได้พิเศษค่ะ ก็สามารถทำได้ด้วยค่ะ อีกหนึ่งความว้าวของบ้านหลังนี้เลยนะคะ ที่ทุกคนจะต้องตกหลุมรักก็คือ rooftop ค่ะ ใครๆนะคะก็อยากได้ rooftop บนบ้านของตัวเองค่ะ แต่ rooftop ที่ Baan Paradise หลังนี้นะคะ เป็นวิว สามร้อยหกสิบ องศาค่ะ ที่กันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นวิวเขาเขียวชอุ่มนะคะ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาทำอาหารปิ้งย่างตอนเย็นนะคะ หรือว่าอยากจะนั่งชิลจิบไวน์นะคะ นึกบรรยากาศตอนเย็นๆสบายๆ เขามีเคาน์เตอร์ครัวพร้อมเสิร์ฟไว้ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ชอบทานอาหารค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าวันนี้คุณอยากจะ entertain เพื่อนๆ หรือว่าจัดปาร์ตี้นะคะ สามารถที่จะใช้พื้นที่ส่วนตัวตรงนี้นะคะทำบาร์บีคิวจิบไวน์คุยกันชิลๆได้เลยค่ะ บ้าน Luxury Pool Villa หลังนี้นะคะ เดี๋ยวกันจะมาเล่าให้ฟังค่ะว่ามันเหมาะกับใครบ้าง บ้านหลังนี้มากับขนาด ห้า นอน เจ็ด น้ำนะคะ ในขนาดถึง ห้าร้อย กว่าตารางเมตร พื้นที่เกือบครึ่งไร่นะคะ แต่ราคา ยี่สิบ ล้านนิดๆ ในทำเลใจกลางเมืองพัทยานะคะ ห่างจากโรงพยาบาลกรุงเทพพัทยาเพียงแค่ สิบ นาที โรงเรียนนานาชาติเพียงแค่ สิบห้า นาทีขับรถ แล้วก็ใจกลางเมืองพัทยาบีชโรดไม่เกิน ยี่สิบ นาทีค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดวันนี้คุณอยากจะซื้อบ้านหลังนี้เพื่ออยู่อาศัยนะคะ ก็สามารถที่จะอยู่อาศัยได้จริงค่ะ แต่ถ้านักลงทุนท่านใดอยากจะลงทุนเพื่อทำพูลวิลล่านะคะ บ้านหลังนี้กันเชื่อว่าคุ้มค่าการลงทุนค่ะ เพราะว่าเปิดราคา ยี่สิบ ล้านนิดๆ ผลตอบแทนค่าเช่า สองแสน ถึง สองแสนห้าหมื่น ต่อเดือนนะคะ เพราะฉะนั้น อาร์ โอ ไอ นะคะ เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ ถ้าวันนี้เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากที่จะได้รายละเอียดบ้านหลังนี้เพิ่มเติม หรือว่าอยากจะนัดชมค่ะ เข้ามาชมเป็นการส่วนตัวนะคะ เข้านัดหมายเข้าชมได้กับทีมงาน Agent Plus ได้ทุกช่องทางตามนี้เลยค่ะ